สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านสุพัฒน์มอเตอร์ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชม Honda Click 160 ตัว Special Edition สีดำน้ำตาลคันนี้เลยค่ะ Honda Click 160 ตัว Special Edition สีดำน้ำตาลคันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับพื้นสีดำแบบสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดกับเส้นสายลายสติกเกอร์สีทองนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากทีเดียวค่ะ ในส่วนของโลโก้ emblem นะคะ จะเป็นสี smoke รมดำเท่สุดๆ ไฟหน้าและไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบ LED นะคะ สว่างชัดเจนทุกเส้นทางกันเลยค่ะ มาพร้อมระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะสะดวกสบายทุกการขับขี่ ในส่วนของพื้นที่ใต้เบาะของเขานะคะ สามารถจุได้ถึง 18 ลิตรกันเลย โดดเด่นด้วยวงล้อสีทองและระบบเบรก ABS มั่นใจทุกจังหวะเบรก
Honda Click 160 ตัว Special Edition คันนี้นะคะ ผ่อนเพียง 2,255 บาท สูงสุด 48 งวด เป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ที่สุพัฒน์มอเตอร์ทุกสาขานะคะ